ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผีเล็งกลางรับบวกโกใหม่แต่ข้อแม้ขายก่อน แมนยูไนเต็ดกำลังมองหากองกลางตัวรับและผู้รักษาประตูคนใหม่ ปีศาจแดงใช้เงินไปแล้ว สองร้อยสิบสี่ ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ แต่ยังต้องการทุ่มก้อนโตสำหรับกองกลางตัวรับและผู้รักษาประตู ท่ามกลางสถานการณ์ทางการเงินที่ตึงตัว เซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมกล่าวในการสัมภาษณ์เมื่อเดือนมีนาคมว่าแมนยูไนเต็ดใช้จ่ายเงินมากกว่ารายได้ตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา และสโมสรจะหมดเงินสดภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า หากปราศจากความพยายามลดค่าใช้จ่ายครั้งใหญ่ของตนเอง การลดค่าใช้จ่ายช่วยลดฐานต้นทุนของสโมสรลงอย่างมาก และเพิ่มช่องว่างให้กับสโมสรเกี่ยวกับกฎกำไร และความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีก ซึ่งจำกัดให้สโมสรขาดทุนไม่เกิน หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ในรอบ สาม ปี รูเบน อโมริมยินดีเสริมกองกลางตัวรับและผู้รักษาประตูคนใหม่ก่อนกำหนดเส้นตายวันที่ หนึ่ง กันยายน แมนยูไนเต็ดพิจารณาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับข้อตกลงที่เป็นไปได้สำหรับกาลอส บาเลบา กองกลางไบรตัน และสอบถามเกี่ยวกับจารุจิ ดอนนารุมาในช่วงต้นซัมเมอร์ แม้ต้องรอดูกันต่อไปว่าสโมสรจะสานต่อความสนใจต่อนายทวารอิตาเลียน ซึ่งเหลือสัญญา สิบสอง เดือนกับเปแอสเชหรือไม่ นอกจากนั้นปีศาจแดงยังได้รับข้อเสนอยืมตัวเอมิเลียโน มาร์ติเนส แต่ถูกแอสตันวิลล่าปฏิเสธเมื่อเดือนที่แล้ว แต่การเซ็นสัญญาเพิ่มเติมจะขึ้นอยู่กับความสามารถของแมนยูไนเต็ดในการขายนักเตะ ความจริงคือแมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องขายโดยเฉพาะกลุ่มผู้เล่นส่วนเกินอย่างอาเลโดกานาโช เจดอนซานโช อันโตนีและไทเลลมาลาเซีย เชลซีให้ความสนใจการ์นาโชขณะที่ยูเวนตุสและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เล็งซานโช ซึ่งเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีด้วยค่าเหนื่อย สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เรอัลเบติสต้องการเซ็นสัญญาอันโตนีอีกครั้งหลังประสบความสำเร็จในการยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และแอตมาดริดก็เป็นหนึ่งในสโมสรสเปนอื่นๆที่แสดงความสนใจในตัวปีกทีมชาติบราซิลรายนี้ มีความสนใจอย่างไม่แน่นอนจากซาอุดิอาระเบียต่อมาเลเซีย ยูไนเต็ดอาจเพิ่มเงินสดและสถานะ พี เอส อาร์ ของพวกเขาผ่านการขาย ซึ่งจะช่วยเพิ่มเงินทุนให้อโมริมใช้จ่าย ขณะที่ราสมุสฮอยลุนอยู่ในข่ายโดนปล่อยตัวเช่นกัน หลังสโมสรคว้าตัวเชสโกเข้ามาเสริมทัพ โค้ชเจ๋งชมเมาส์น่าเหลือเชื่อหลังเกมเจ้าฟิออขณะที่ไม่มีศูนย์หน้าธรรมชาติให้ใช้งานเมสันเมาส์จึงรับบทนำเป็นกองหน้าให้ยูไนเต็ดและอโมริมก็ออกปากชื่นชมฟอร์มและการทุ่มเทของเขาหลังถูกถามเรื่องฟอร์มของดาวเตะผู้นี้ มันไม่น่าเชื่อเลยวิธีที่เขาทำงานนั้นไม่น่าเชื่อจริงๆอโมริมกล่าว ผมขยับตำแหน่งเขาตลอดเวลาและเขารู้วิธีเล่นทุกตำแหน่งแต่ก็ชื่นชมคนอื่นๆด้วยเกมนี้เป็นบททดสอบที่ดีในการเตรียมพร้อมสำหรับเกมแรก บอสผีชอบเชสโก้ที่นิสัยดีมีศักยภาพต่อยอด รูเบน อโมริมเฮดโค้ชแมนยูไนเต็ดพูดถึงเหตุผลในการคว้ากองหน้าเบนจามินเชสโก้เข้าทีมอีกรายในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ก็เพราะเห็นถึงศักยภาพเพื่อต่อยอดสู่โคตรแข้ง รวมถึงทัศนคติการทำงานอันยอดเยี่ยมเข้ากับวิสัยทัศน์ทีม นอกจากนั้นยังมีเงื่อนไขที่ต้องไปอุ่นเครื่องอย่างเรดบูลอารีนาที่เยอรมันหนึ่งเกมแถมด้วย ทั้งหมดทั้งมวลในสายตาอโมริมมองเป็นดีลที่คุ้มค่าต่อแผนงานระยะยาวอย่างโอลด์แทฟฟอร์ด หมอนั่นมีบุคลิกภาพแบบที่เราจำเป็นการเปิดปากก่อนเกมกระชับมิตรพบฟิออเรนติน่าอย่างโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันเสาร์จากฐานข้อมูลคุณสมบัติแบบที่เราต้องการเชสโก้ตอบโจทย์หมดดังนั้นอยากให้ทีมงานเบื้องหลังพักบ้างได้แล้วผู้เล่นคนนี้ไม่มีตำหนิซึ่งนั่นสำคัญเช่นกัน วัยวุฒิก็ยังหนุ่มอย่างแน่นเล่นลูกกลางอากาศดีวิ่งเลี้ยงหาช่องเก่งเลี้ยงไปกับบอลก็ดีดังนั้นคิดว่าเด็กนี่เปี่ยมศักยภาพเขายังสามารถพัฒนาได้อีกเพียบแน่นอนเจ้าตัวจะรู้สึกว่าสโมสรเราเหมือนบ้านอีกหลังมีพื้นฐานนิสัยที่เหมาะสมกับกลุ่มผู้เล่นชุดปัจจุบัน เรามีความสุขมากๆที่ได้หมอนั่นเข้ามาเชสโก้ลงไปชูเสื้อเปิดตัวอย่างโอลด์แทฟฟอร์ดต่อหน้าสาวกเรดเดวิล พร้อมอีกสองแนวรุกใหม่มาตูสคุนย่าและไบรอันเอมเบโมเรียกเสียงกรี๊ดลั่นสนาม ผีเร่งคุยสัญญาส่วนตัวบาเลบาก่อนถกราคาไบรตัน ฟาบิโซโรมาโนนักข่าวคนดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเดินหน้าคุยเงื่อนไขส่วนตัวกับคาร์ลอสบาเลบามิดฟิลด์ของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนตอนนี้สโมสรกำลังทำงานร่วมกับเอเย่นของนักเตะเพื่อดูว่าค่าจ้างและข้อเรียกร้องต่างๆของเขาจะสอดคล้องกับโครงสร้างค่าเหนื่อยของทีมได้หรือไม่ แต่ในขณะเดียวกันปีศาจแดงก็ยังไม่ได้ติดต่อไปหาไบรตันโดยตรงซึ่งการเจรจาระหว่างสโมสรต่อสโมสรนี่แหละน่าจะเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดของดีลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคุยกับเอเย่นของคาร์ลอสบาเลบาอยู่เรื่อยๆแม้กระทั่งวันนี้ก็ยังคุยกันเรื่องสัญญาและค่าเหนื่อยโรมาโนเปิดเผยผ่านช่อง YouTube ของตัวเองยูไนเต็ดยังพยายามเคลียร์ทุกอย่างในฝั่งนักเตะให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปว่ากันต่อกับไบรตันสรุปคือแมนยูไนเต็ดยังเดินหน้าลุยเต็มที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่านกนางนวลตั้งค่าตัวแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ย้ายมาเมื่อ สอง ปีก่อนไว้ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ บาลิบาพลาดลงเล่นให้ไบรตันเป็นนัดที่ สาม ติดต่อกันในเกมอุ่นเครื่องกับวอล์ฟบวกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเขาลงสนามครั้งสุดท้ายในแมตช์เจอสโต๊กซิตี้เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม ตามรายงานของ เดอะอาร์กัส ระบุว่าการหายไปครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการย้ายทีมแต่เกิดจากเจ้าตัวมีอาการเจ็บเข่าเล็กน้อยระหว่างซ้อมหลังเกมกับสโต๊กทำให้ต้องพักยาวจนถึงตอนนี้ เกมเมื่อวันเสาร์แข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปียังเดินทางมาดูเพื่อนร่วมทีมลงสนามซึ่งทีมของฟาเบียนฮุนเซเลอร์เอาชนะทีมดังจากบุนเดสลีกาไป สองต่อศูนย์ ลุคชอหลุดโผเผย หก ผู้นำทีมแมนยูลุกรูเบนอาโมริมไม่มีชื่อแบ็กซ้ายจอมเดี้ยงชอกองหลังวัย สามสิบ ปีย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมทีมแมนเต็ดตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ กระทั่งหลังจากดาบิดเดคานายทวารสเปนิชย้ายออกจากทีมไปสตาร์อิงลิชซึ่งมีสัญญากับสโมสรจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็กลายเป็นขุนพลเรดเดวิลที่รับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานที่สุดอย่างไรก็ดีจากที่มีข่าวว่าอโมริมตั้งกลุ่มนักเตะผู้นำทีมขึ้นมา หก รายปรากฏว่าชอไม่มีชื่อติดโผตามรายงานของเดอะซันเมื่อ เก้า สิงหาคมซึ่งทำให้เขาหงุดหงิดไม่น้อยที่ถูกมองข้าม สำหรับ หก นักเตะผีแดงที่กุนซือโปรตุเกสกำหนดให้เป็นผู้นำทีม นอกจากบรูโน่แฟร์นันด์กัปตันแล้ว ประกอบไปด้วยแฮร์รี่แม็กควายอดีตกัปตัน ลิสโดมาร์ติเนส ดิโก้ดาโล นุแซมมาซาอุย และทอมฮีตัน ขณะเดียวกันในเกมอุ่นเกือกกับฟิออเรนติน่าเมื่อวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม ชอซึ่งถูกอ้างว่าเลนี่โยโรมีแววขยับเข้ามาอยู่ในกลุ่มผู้นำทีม ในอนาคตมากกว่าได้เล่นเป็นตัวสำรองแทนแม็กควายในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ซึ่งชี้ให้เห็นว่าเขาไม่มีวี่แววว่าแย่งตำแหน่ง สิบเอ็ด คนแรกของทีมกลับคืนมาได้อย่างแน่นอน เนื่องจากแพทริกดอกูสอกเขายึดตำแหน่งในทีมตัวจริงได้ ทั้งนี้ชอเหลือสัญญากับผีแดงอีก สอง ปีโดยเขารับค่าแรงสัปดาห์ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ ดาบิดเดเคอาซึ้งใจคืนรังโอลด์แทฟฟอร์ดเฝ้าเสาดวลแมนยูนัดอุ่นเครื่อง เดเคอาย้ายออกจากทีมแมนเต็ดในปี สองพันยี่สิบสาม เนื่องจากเอริค เทน ฮากตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับเขา และหันไปดึงอองเดโอนาน่าอดีตลูกทีมสมัยที่เขากุมบังเหียนอาแจ็กซ์มาจากทีมอินเตอร์มิลานให้เฝ้าตาข่ายแทน อย่างไรก็ดีตราบจนถึงขณะนี้แฟนแมนเต็ดยังไม่แฮปปี้ผลงานของนายทวารทีมชาติแคเมรูน กระทั่งล่าสุดเดเคอากลับมาดวลกับทีมเก่า โดยโอนาน่ายังบาดเจ็บและทำให้เอาตายบายินดีได้เฝ้าตาข่ายอีกนัด สำหรับแมตช์อุ่นแข้งกับอดีตต้นสังกัดนายทวารสเปนิชลงสนามเป็นตัวจริง และโดนเปลี่ยนออกช่วงท้ายเกมให้แฟนผีแดงเกินกว่า หกหมื่น คน ปรบมือให้กับนายด่านตาข่ายวัย สามสิบสี่ ปี อย่างกึกก้อง โดยก่อนลงสนามเขาได้รับมอบรูปภาพใส่กรอบจากบรูโน่แฟร์นันด์กัปตันเจ้าบ้านเป็นที่ระลึก มันเป็นเกมที่ผมจะไม่มีวันลืมอย่างแน่นอน เดคาซึ่งไม่มีโอกาสกล่าวอำลาแมนเต็ดอย่างเป็นทางการเอ่ยกับนักข่าว หลังจากทั้งสองทีมเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนที่เจ้าบ้านจะชนะการดวลลูกโทษ ห้าต่อสี่ บางครั้งมันยากที่จะอธิบายเป็นคำพูดว่าคุณรู้สึกยังไง ในสนามที่ได้เห็นแฟนๆและทุกคน มันน่าปลื้มมากสำหรับผม แมนยูกับดีลบาเลบาแม้ค่าตัวสูงแต่พอมีหนทาง ขอขอบคุณบทความจากบอบู เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า หนึ่ง คนข่าวผู้มีความน่าเชื่อถือสูงแห่งเดียแอตเลติกอย่างเดวิดออสติน รายงานว่าแมนยูไนเต็ดติดต่อสอบถามไปยังไบรตันแล้วว่าคิดจะปล่อยคาร์ลอสบาเลบาไหม อย่างไรก็ตามสโมสรนกนางนวลยังไม่คิดจะขายมิดฟิลด์ตัวสำคัญผู้นี้ออกจากทีม นั่นหมายความว่าเรื่องนี้ยังไม่น่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ สื่อหลายสำนักเผยว่าไบรตันตั้งค่าตัวของดาวรุ่งพุ่งแรงกระฉูดแตกรายนี้รุนแรงถึงระดับ หนึ่งร้อย ล้านยูโร หรือ แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์เลยทีเดียว สอง ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่หนุ่มแน่นแถมมีทั้งลูกบู๊และลูกบุ๋นคือสิ่งที่แมนยูไนเต็ดยังขาดแคลน กาซิมิโร่บนวัย สามสิบสาม กะลัดสภาพร่างกายถดถอยและเชื่องช้าเกินกว่าจะรับบทหนักในพรีเมียร์ลีก ขณะที่คอบบี้ไมนูก็เป็นหมายเลขแปดมากกว่าหมายเลขหก ส่วนมิดฟิลด์ตัวทำลายเกมโดยธรรมชาติอย่างไมนูอูกาเต้ก็โบราณไปหน่อย นอกจากวิ่งพล่านไล่เตะอัดคู่แข่งแล้วก็ไม่ค่อยมีเหี้ยอะไร สาม คาร์ลอส บาเลบาถือว่าเป็นสุดยอดมิดฟิลด์อนาคตไกลถึงขนาดมีการยกย่องว่าใกล้เคียงกับเอ็นโกลกองเต้สมัยน้ำแตก นอนเขาถูกกระชากมาจากลีวเมื่อ สองพันยี่สิบสาม เพื่อเอามาแทนที่มอยเซสไกเซโดที่เลื้อยตูดไปซบเชลซีโดยเฉพาะ นอกจากจะยิงไป สาม ประตูและ หนึ่ง แอสซิสต์ในฤดูกาลที่ผ่านมา ยังมีสถิติเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ตัดบอลได้มากเป็นอันดับ สี่ ของพรีเมียร์ลีก รองจากแรนกราเฟนแบร์ก คริสเตียนนอร์การ์ด และกานาเกเท่านั้น แต่คุณสมบัติที่โดดเด่นยิ่งกว่าตัวเลขคือการเป็นผู้เล่นที่มีความคล่องตัวสูง เอาตัวรอดจากการโดนคู่แข่งบีบเข้าหาได้ดี แถมช่วยให้ทีมขึ้นเกมพลางจ่ายบอลไปข้างหน้าได้อย่างชาญฉลาดด้วย สี่ คาร์ลอส บาเลบาไม่ปิดโอกาสในการค้าแข้งที่โอลด์แทฟฟอร์ดแน่ๆ แถมยังมีเพื่อนร่วมชาติแคเมรูนอย่างอองเดโอนาน่ากับไบรอันเอมเบโมรอต้อนรับอยู่แล้ว ขณะที่เลนี่โยโรก็เป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่เล่นด้วยกันที่ลิว แม้ไบรตันจะมีอันดับเหนือกว่าแมนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ปีศาจแดงยังอุดมด้วยความขลังนะครับ ขอโทษ ฮ่าฮ่าฮ่า ห้า แมนยูไนเต็ดเพิ่งวางระเบิดท้องพระคลังตัวเองไปกับค่าตัวของมาตูสคุนยา ไบรอันเอมเบโมและเบนจามินเชสโก เรียนตามตรงว่าคงเป็นเรื่องยากที่ขุดเงินจำนวน แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ไปขอซื้อดาวรุ่งผู้นี้จากไบรตัน ถามว่ามันยังพอมีทางเป็นไปได้ ในกรณีที่เชลซีมาเอาตัวอาเลนโดกานาโชไปเลี้ยงดู แถมลาสมุสฮอยลุนก็อาจยอมย้ายหลังการมาของกองหน้าทีมชาติสโลวีเนีย อีกหนึ่งหนทางที่จะได้เงินก้อนโตเข้ามาในพริบตาคือรอรับส่วนแบ่งค่าตัวของเมสันกรีนวูดที่อาจจะได้มากกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์หากโอลิมปิกมาร์เซย์ขายให้อัลนาเซอร์ด้วยราคาแพงๆ ไหนๆก็จะวอดวายก็เอาให้มันจบๆไปในตลาดรอบนี้ไปเลย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ